สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิโชค channel นะครับชุมชนคนรักเกษตรนะครับวันนี้ก็ได้มาอัปเดตสวนของคุณตาตอนยายแตวนะครับก็ นะครับมาดูนะครับท่านก็ ทำเกษตรโมเดลนี้มาหลายปีแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะพี่น้องถือว่า ทำไปเรื่อยนะครับก็มาแต่ละรอบก็เปลี่ยนแปลงไป เรื่อยๆนะครับไอ้ตรงนี้นะครับท่านก็ได้เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานะครับเป็นปลาดุกนะครับในบ่อนี้ก็หลายพันตัวอยู่นะ ข้างๆก็ มาปลูกนะครับ ตะไคร้นะครับตะไคร้เนี่ย ในพื้นที่ก็ นี่ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ ก็กำลังเริ่มปลูกนะครับ มาดูนะครับ เนี่ย ครับตรงนี้ก็ เป็น มะเขือนะครับเนี่ยนะครับก็จะปลูกริม คลองที่ แกได้ขุดแล้วก็เลี้ยงปลาไปนะครับดู ฝั่งนี้ก็เป็นสวนกล้วยนะครับ เนี่ย ก็ทำป้าย อย่างสวยนะครับนี่ สุโขทวีทรัพย์นะฮะ ฝันของพ่อแม่นะครับ โคกหนองนานะครับมั่งมีสีสุขนะครับนี่ <laughs> ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ ก็จะเป็นกล้วยไข่กล้วยรวมๆกันนะพี่น้อง ฝั่งนี้ นะครับแต่ก่อนมา ก็ยังไม่มีนะครับตรงนี้ก็แต่ก่อนก็ยังเป็นไอ้นี่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นลูกรังนะครับ ตอนนั้นก็มา พาพี่น้องมารับชมตรงนี้ยังไม่มีนะครับก็ ท่านก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ นี่เป็นสวนตอนนั้นยังไม่มี นะครับคฤหาสน์ <laughs> ตอนนี้มีคฤหาสน์แล้วนะเนี่ย <laughs> ยังสวยนะครับยังสวยนะครับ เนี่ยครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็น กล้วยนะครับที่ให้ดูนะครับเนี่ยก็มีลูก ออกลูกออกผลแล้วนะพี่น้องนะ เนี่ยครับ ก็มีหลายๆอย่างเข้ามาแล้วนะ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับตอนนี้ก็ลงข้าวโพดอยู่นะครับ ลงข้าวโพดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งนู้นนะครับที่ปลูก พุทราไว้ โตแล้วนะครับตอนนั้นมายังต้นเล็กๆเลยนะตอนผมถ่ายตอนแรก ตอนนี้ก็ โตแล้วนะครับ จะบอกว่า มันเริ่มจะมีลูกแล้วนะ จะเปิดก่อน ในสวนก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมซุงนะครับฝรั่งกิมซุงนะครับเนี่ย ฝรั่งกิมซุงนะพี่น้อง เนี่ยมันก็ออก ผลมาหลายรอบแล้วนะ คุณตาเขาไปขายหลายรอบแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเริ่มปลูกใหม่นะฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ โอ้จำชื่อไม่ได้ อะไร ไม่แน่ใจ จำชื่อไม่ได้ เนี่ยครับ แกก็มาปลูก พุทรานะครับดู โตแล้วนะพี่น้องตอนนั้นผมมาถ่ายมันอยู่ในป่า ข้าวโพดหรืออะไรเนี่ยแต่ตอนนี้มันโตแล้วนะพี่น้องดู ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย ท่านก็จะปลูกไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับนี่ต้นพุทราโตแล้ว เนี่ย ต้นยางสวยนะครับตอน ท่านบอกว่า เริ่มเป็นดอกมั่งแล้วนะ แกบอกก็น่าจะ หายาหาอะไรมาลองดูแกบอกว่า แมลงมันเยอะนะครับก็สวยดีนะพี่น้องดู ตอนผมมาตอนนั้นมันยังติดดินอยู่เลยนะ มาตอนนี้นี่ท่วมหัวเลยนะพี่น้องดู ท่วมหัวไปแล้วนะ แล้วก็เริ่ม จะมีลูกแล้วนะครับ เนี่ยบางต้นก็มีลูกแล้วนะ เนี่ย พี่น้องเนี่ย บางต้นก็มีลูกแล้วนะ ก็ปลูกไม่นานนะ เนี่ยก็มีลูกแล้วลองดูสักลูกนึง หวานอยู่ แต่บอกว่ามันจะมีแมลง ก็ ท่าน จะ เรื่องแมลงเนี่ยต้องหาวิธีกำจัดนะครับ ว่าจะกำจัดแบบไหนจะให้กำจัดแบบ ชีวภาพนะครับคือแบบไม่ใช่สาร นะครับลองดู แกจะลองทำดูว่ามันจะได้ไหม นะครับพออยาก ทำเป็นแบบอินทรีย์นะ เนี่ยฮะตอนนี้ก็เริ่มมีลูกติดลูกแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ลูกเล็กๆกำลังออกนะครับพี่น้อง ต้นตอนนี้ก็สูง ติดแล้วนะ เนี่ย โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย <laughs> จากวันนั้นมา นิดเดียวนะครับนี่โอ้โหทำซะสวยเลยนะพี่น้อง ของสวนของคุณตาตอนยายแตวนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่ แกเริ่มทำเกษตรโมเดลมาหลายๆปีนะครับตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วตั้งแต่ไม่มีอะไรนะพี่น้อง ตั้งแต่ผมถ่ายให้ดูไม่มีอะไรตอนนี้นะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เป็นเกษตรโมเดล นะครับต้นแบบก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากท่านก็จะอยู่ในนี้ก็ทำดูหญ้าเยอะนะครับตัดเรียบร้อยนะครับ เนี่ย สวยงามทีเดียว นะครับ ถือว่ามีลูกแล้วเนี่ยครับดู พุทราก็เริ่มมีลูกแล้ว นะครับแต่ ยังคิดว่าจะ ฉีดยายังไงหรือจะ ทำสารอินทรีย์ยังไงนะครับท่านก็ กำลังพูดคุยกัน อยู่ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ต้นพุทรานี่โตสวยเลยนะพี่น้องดู โอ้ยอย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยดู ไม่ว่าในนี้มีหลายๆอย่างนะผักสวนคงสวนครัวมีหมดนะ <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวดูพี่น้อง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น มะยงชิดนะกำลังปลูกนะ มะยงชิดนะครับเนี่ยกำลังปลูก เนี่ย ครับ มะยงชิด ก็โอเคนะพี่น้องถือว่า มาตอนนั้นมันอยู่ในป่าเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสวยทีเดียว ดูครับ ต้นสักข้างๆนี่ข้างแดงนี่เป็นต้นสักครับดู อย่างสวยครับ นู่นเจ้าของมาแล้ว